ไปเดินทางเดินทาง โอ้โห สวัสดีนักตกปลานะครับ วันนี้นะหลิวปีศาจ กำลังจะไป ตกปลานะ ก็วันนี้ตกสปิ๋วเปอร์นะครับ เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเราหาร่มไม้ตกครับ ไม้ก็อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ มีร่มไม้ตรงนู้นนะนู้นนะ ไป ไปเดินทางเดินทาง ตกได้ไหมเนี่ย อ๋อมีร่มไม้ด้วย โอเค โห น่าจะตกได้นะ ได้ไหมวะต้องได้แหละมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์กันครับ โอ้โหตะเพียน กินขอสั้นนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ การตกปลาสปิ๋วเปอะนะครับผมวันนี้นะ วันนี้รู้สึกเหนื่อยๆนะครับเพราะปลา ปลาใหญ่มีนะแต่น่าจะเป็นปลาที่ ปล่อยเข้าไปชุดหลังๆนะครับทำให้ ปลาใหญ่ยังเข้าไม่ถึงตัวนะครับมาดูผลงานนะ โอ้ยนี่นะครับตกประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ ก็ ผมปล่อยไปเยอะนะครับตัวเล็กๆบ้างนะครับ พอได้ แบ่งปันครับผม ยังไงก็ฝากนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะหลิวปีศาจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้นะหลิวปีศาจขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ย